การขับร้องทำนองโดย อาจารย์ปฐมมีศรีโรงเรียนบำรุงราษฎร์อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
เออเฮ้ย
ขับร้องโดยอาจารย์สุพรรณิกามีศรี
มา
โรงเรียนบำรุงราษฎร์
ฟัง
อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
อย่าเพี้ยนนะอย่าเพี้ยนนะ ขอไข่ ขอไข่ เป็นยังไงเป็นยังไง ฮะ เขียนทันไหมเขียนทันไหม ฮะ ทันหรือเปล่า อ้าวใครเขียนทันยกมือ มีไหมเอ่ย เขียนทันไหม ฮะ ไม่ทันเลยเหรอ เพราะเธอไม่เตรียมตัวให้ดีนี่ครูบอกแล้วให้เตรียม เขียนให้ทันเพลงไง
ก็เลยจะไม่ทัน ตอนแรก
44พยัญชนะนะครับคือเพลง44พยัญชนะ นะ44พยัญชนะเนี่ยนะ
โอ้
ทีนี้ก็คือตัวกอไก่ถึงฮอนกฮูกที่เธอเรียนมาตั้งแต่อนุบาลนั่นแหละ แต่ทีนี้ครูให้เธอฟังไปด้วยแล้วก็เขียนไปด้วย นี่เธอฟังอย่างเดียวเธอไม่เขียนเธอก็ไม่ทันนะดิ เขาบอกว่ากอไก่ เลี้ยงไว้กินไข่ใช่ไหม มันก็ไม่ต้องมีอะไรเธอก็เขียนกอไก่ตัวเดียว พอขอไข่ก็เขียนขอไข่ ขอไข่ต้มจิ้มน้ำปลา แล้วก็เขียนขอไข่ เอาของเก่าผ่านมาแล้วไม่ต้องอ่านเดี๋ยวเอาอันใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่นะ อีกทีนะ
ฮะ ให้เอาอันเก่า
อันเก่าก็ปล่อยไปเดี๋ยวครั้งที่สองก็เว้นบรรทัดไว้เดี๋ยวเขียนใหม่กอไก่ใหม่นะครับ ต่อแล้ว
โอ้ย
อ้าวมองแล้วขอจริง
ไม่ทันพี่เกียว
ทอทงแล้วทอทงแล้ว นอนหนูแล้ว เป็นไงทันไหม ฮะ <laughs> เออเป็นยังไง เออ เออ เป็นยังไงเป็นยังไงเออ เอ้า เป็นไงฮะ เออ